อ่ะแล้วใครร้องเพลงสิ่งห้าสิ่งห้าสิ่งได้ไหมครับ
หมดยังหมดยังนี่นะ เรียบร้อยนะอ่ะมา พร้อมกันหรือยังจ๊ะ
เอาละครับตอนนี้ศิลปินพร้อมแล้ว FC พร้อมไหม
โอ้ ย พร้อมไหม พร้อมไหมคะ พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้ว
ใช่ หลายคนพร้อมบอกว่าตั้งแต่ 11 โมงแล้วจ้า
มาจองกันตั้งแต่หัววันเลยนะครับเพื่อพบกับ
ใช่แล้ว เร็
New Country
ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนั้นจึงมีรู้และเมื่อไรอยู่จึงดีใจ ไม่มีใครมามีเรามา มาลาลา ชอบอะไรก็ชอบมา มาลาลา ไม่มีใครมาเรา มาลาลาลาเฮ้ยเธอจ๋า เป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่งเลิฟจะอยากรู้กันวันนี้ไม่พอเป็นแฟนขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พอเป็นแฟนขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอ จะรอเก็บเธอเสียง ก็ไม่ฉันเป็นคนพิเศษไปออกเดทหรือว่าทานกาแฟ คน มากมายเป็นหมื่นเป็นแสนวันนี้ฉันอยากเป็นควงแขนที่เธอที่เธอ you know บอกว่าเธอก็ไม่ say no มีใจก็หลายรู้ทัก ก็ไม่ฉันฉันก็พร้อมจะ คนจีบเธอมากมายเป็นล้น ว่าฉันจะไม่โกรธ Let me know ถ้าเธอโอ เค เฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋า ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งไลวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ เสียงไปไหนเสียงอะเสียงสุดยอดอะ You number one You number one ใจยังไงก็รอ จะรอก็รอเงียบเงียบบอกเลยว่าที่เดียวเดียวฉันรอจะรอจะรอจะรอที่เธอ ตัวดีคนไม่ดีไม่ดี อยู่ให้ดีต้องอยู่ให้ดีอย่าสับสนคนที่ดีจะดีตรงนี้ไม่มีคน Like you yeah โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไร ใจนะบางทีเรามา ลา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  ชอบใครชอบก็มา ลาลาลา มีแฟนแล้วแฟนแล้วมา ลาลาลาเฮ้ยเธอจ๋า เธอ นั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งรัก วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ You number one You number one.